สวัสดีครับนักเรียนป.3 ทุกคนครับพบกับอักษรออนเลินกับครูแม็กนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้ครับที่เรากำลังเรียนเรื่องของแรงกันอยู่นั่นก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับบางคนนี่เก่งมากเลยนะครับไปอ่านล่วงหน้ามาแล้วในคาบเรียนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุครับซึ่งเราบอกว่าแรงกับคำว่าการเคลื่อนที่เนี่ยทำไมเอ่ยมันจะมาคู่กันเสมอเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดให้ถูกคือแรงนั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องส่งผลให้วัตถุเคลื่อนที่อย่างเดียวครับแต่ว่าแรงเนี่ยนะครับจะส่งผลให้การเคลื่อนที่ของวัตถุเปลี่ยนไปอย่างที่เราเจอกันบ่อยๆก็คืออะไรเอ่ยจากหยุดนิ่งเป็นการเคลื่อนที่แต่ว่าเรื่องนี้มันยาวมากนะครับนี่ก็เป็นครั้งที่1นะครับเดี๋ยวจะมี2ครั้งนะโอเคเนอะมาเริ่มกันเลยครับทบทวนความรู้เก่ากันก่อนครับมันจะมีแรงดึงกับมีแรงผลักนะครับแรงดึงครับผมการดึงเนี่ยเป็นการออกแรงกระทำต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งนั้นก็คือเรียกว่าวัตถุนั่นเองครับ แล้วทำให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวใช่ไหมโอ้ยอยากให้เขาเข้ามาใกล้เราจังเลยอ่ะอยากจะให้เขาเข้ามาใกล้เราจังเลยอ่ะไปดึงเขาเข้ามาโอเคไหมนะครับเช่นการออกแรงดึงเชือกจูงสุนัขเห็นไหมนะครับนี่คือสุนัขครับดูแววตาของเขาแววตาของเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยนะครับมันจ้องมองครับโอ้โหตาเป็นประกายเลยวิ่ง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 จ้องมองไปที่สมมตินะเจอแมวโอ้โหสุนัขเห็นแมว อยากจะเข้าไปเป็นไงเล่นกับแมวนะครับเป็นไงวิ่งละจะวิ่งละจะวิ่งละแต่ว่าเราไม่อยากให้ไปเดี๋ยวไปตามกับลำบากอีกเหนื่อยนะครับก็เลยคุณผู้หญิงท่านนี้นะครับจึงทำไมเอ่ยจึงออกแรงดึงเอาไว้นะครับโดยการดึงสุนัขเนี่ยทำได้2แบบ แบบแรกคือดึงหางสุนัขไว้ <laughs> โอ้แบบนี้มาเจ็บสงสารน้องหมานะครับก็เลยเป็นไงเอาเชือกผูกคอแล้วดึงแบบนี้เป็นไงเสียชีวิตนะครับล้อเล่นล้อเล่นอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงดึงนิดเดียวพอดึงนิดเดียวพอไม่ให้สุนัขเคลื่อนที่ออกจากตัวเราก็คือดึงเข้าหาตัวเรานั่นเองครับต่อมารูปนี้ครับมาเลยคุณหนูน่ารักมากเลยนะครับดึงบานประตูเพื่อปิดนะครับนี่นะครับโอ้สงสัยประตูเนี่ยจะแบบว่าต้องใช้แรงเยอะแน่ๆครับเขาก็ต้องมายืนแบบนี้ใช้มือสองข้างจับเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องเป็นไงเอ่ยเดินถอยหลังตึ๊ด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 ประตูก็จะปิดสังเกตว่าเป็นการดึงประตูเข้าหาตัวของเขาเองนั่นเองนะฮะดึงประตูเข้าหาตัวของเด็กนักเรียนคนนี้นั่นเองนะครับปิดประตูครับต่อมาเมื่อมีการดึงนะครับก็ต้องมีการผลักใช่ไหมนะครับ การผลักเป็นการออกแรงนะครับกระทำต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับสิ่งนั้นก็คือวัตถุครับผมแล้วทำให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะครับเช่นการผลักรถเข็นของครับมาดูเธอคนนี้เลยครับเกษตรกรนะครับนี่นะครับยิ้มเลยทำงานมีความสุขนะครับนี่คือรถเข็นครับเราก็จะต้องเข็นของน้อยไปไม่เอาเราเพิ่มงานให้เขานิดนึงนะเข็นเยอะๆหน่อยนึงเพิ่มของเข้าไปครับ เข็นนะครับก็ต้องออกแรงผลักนี่ออกแรงผลักให้รถไปด้านหน้าทันไหมครับแต่ว่าการเข็นของเนี่ยคือการผลักแบบต่อเนื่องคือผลักแล้วก็เดินตามรถเข็นแล้วก็ผลักอีกแล้วก็เดินตามรถเข็นแล้วก็ผลักอีกแล้วก็เดินตามรถเข็นโอเคไหมเราเรียกว่าการเข็นของนั่นเองนะครับเข็นของไปก็ถ้ามีล้อ การมีล้อเนี่ยทำให้เข็นหรือว่าผลักเนี่ยยากขึ้นหรือง่ายลง นะครับถ้ามันยากขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้จะใส่ล้อไปเพื่ออะไรจริงไหมครับการใส่ล้อเนี่ยคือเป็นการทำให้เราสามารถนะครับสามารถเข็นได้ง่ายขึ้นผลักได้ง่ายขึ้นหรือพูดแบบจริงๆก็คือทำให้วัตถุจากหยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่โดยใช้แรงที่น้อยลงกว่าตอนที่ไม่มีล้อโอเคไหมครับต่อมาครับมีอีกรูปหนึ่งครับผลักเพื่อเปิดประตูบ้านโอ้โห ประตูบ้านน่าจะหนักมากครับเปิดทีนึงมากัน4คนนะครับโดยคุณพ่อนี่นะครับแม่เป็นคนเปิดเลยอ๋อเขาผลักแค่คนเดียวคุณพ่อเนี่ยผลักประตูออกมาเห็นไหม1 2 3คุณพ่อเอามือผลักประตูออกมานะครับและอีก3คนเป็นไงไม่ช่วยเหลือเลยนะครับยืนทำท่าต้อนรับเฉยๆนะครับแหมนะครับก็นี่คือแรงผลักนะครับทีนี้สังเกตว่าลูกบิดประตูนี่อยู่สูงมากปกติลูกบิดประตูที่บ้านเราเป็นไงอยู่แถวแถวเอวใช่ไหมนี่ลูกบิดประตูบ้านคุณพ่อนี่อยู่ใต้ราวนม <laughs> สูงมากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่เกี่ยวกับเราดูแค่ว่าเป็นแรงผลักหรือแรงดึงก็พอนะครับอันนี้เป็นแรงเข็นก็คือผลักนะครับเปิดประตูก็ต้องเป็นไงก็ต้องผลักทีนี้มีนักเรียนหลายคนถามครูแม็กว่าอ๋อครูแม็กครับงั้นผมขอจำไปเลยนะครับว่าถ้าเปิดประตูบ้านต้องเป็นแรงผลัก โอเคไหมถ้าเปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่างต้องเป็นแรงผลัก ถ้าปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างต้องเป็นแรงอะไรเอ่ยเป็นแรงดึงนักเรียนครับเราไม่ควรจะจำแบบนี้นะครับจำแบบนี้ไม่โอเคครับเพราะว่าการติดประตูบ้านเอาไว้เนี่ยนะครับเราพบว่าไงเอ่ยนะฮะมันจะต้องมีนะครับบานพับจริงไหมเราจะต้องดึงเพื่อเปิดหรือผลักเพื่อเปิดเนี่ยนะครับมันแล้วแต่ว่าบ้านเราเนี่ยออกแบบมายังไงจริงไหมนั้นคุณแม่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าห้ามจำแบบนี้เด็ดขาดจำแบบไหนจำแบบนี้คุณแม่ครับถ้าปิดต้องดึงถ้าเปิดต้องผลักห้ามจำแบบนี้เด็ดขาดสิ่งที่นักเรียนควรจำก็คือมี2แรงแรงดึงกับแรงผลักแต่ว่าจะเป็นแรงดึงหรือแรงผลักให้เราวิเคราะห์เองนะครับจากเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เห็นไหมเราไม่ได้จำเราเป็นเด็กนักเรียนยุคใหม่ครับต้องเรียนโดยการวิเคราะห์นะครับมาเลยต่อครับผม นะครับนั้นคำว่าแรงนะครับก็หมายถึงสิ่งที่กระทำต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือวัตถุนั่นเองครับแล้วทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพไปนะครับเช่นวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือไม่ก็ช้าลงครับหยุดการเคลื่อนที่คำว่าหยุดการเคลื่อนที่หมายความว่าตอนแรกเคลื่อนที่ก่อนเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มาแล้วเราออกแรงนะครับทำให้จากที่เคลื่อนที่กลายเป็นหยุดการเคลื่อนที่ครับหรืออาจจะเปลี่ยนทิศทางก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะสนใจแรงที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยไม่ได้ยากเลยนึกถึงดินน้ำมันอุ๊ยอยากให้ดินน้ำมันจากก้อนกลมๆกลายเป็นยีราฟออกแรงปั้น โอเคไหมอุ๊ยอยากให้ยีราฟแยกร่างออกมากลายเป็นช้าง2ตัวออกแรงดึงก่อนดึงให้ขาดก่อนเป็น2ก้อนแล้วออกแรงดัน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 เป็นการปั้นนะครับนั่นคือการออกแรงเพื่อเปลี่ยนรูปร่างแต่ว่าเพื่อเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยมันง่ายนะครับอันที่ยากคือเปลี่ยนการเคลื่อนที่นะครับคุณแม่ขอเน้นเลยว่าเราจะไม่พูดคำนี้ครับแรงส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่คำนี้มันไม่ครอบคลุมมันไม่ครอบคลุมคำที่ครอบคลุมคือแรงส่งผลให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ครับเช่นเร็วขึ้นช้าลงนะครับจากเคลื่อนที่กลายเป็นหยุดหรือจากการหยุดกลายเป็นการเคลื่อนที่หรือการเปลี่ยนทิศทางนั่นเองครับโอเคเนอะอันนี้ถึงจะครอบคลุมมากกว่านะครับถ้าพูดแค่ว่าแรงทำให้เกิดการเคลื่อนที่อันนี้มันได้แค่ประเด็นเดียวเองมันน้อยเกินไปโอเคเนอะนะครับต่อมาครับ ในชีวิตประจำวันของเราต้องมีการออกแรงเพื่อทำกิจกรรมต่างๆซึ่งการออกแรงดึงและแรงผลักในการทำกิจกรรมจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุดังนี้โอ้โห ดังนี้นี่ดังไหนครับเนี่ยมาดูเลยครับ วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง จากตอนแรกเนี่ยเคลื่อนที่มาใช่ไหมแล้วเราทำให้มันช้าลงถ้าช้าลงเยอะๆก็กลายเป็นหยุดนิ่งนั่นเองครับเป็นการออกแรงกระทำวัตถุนะครับที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เช่นวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาและเราออกแรงทางซ้ายสวนทางกันแบบนี้จะต้องเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดช้าลงมากๆก็ช้าลงจนทำไมหยุดนิ่งไปเลยโอเคต่อมาครับ วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็นการออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะครับโดยเราจะออกแรงในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ครับมีคนปั่นจักรยานไปทางซ้ายเราก็ออกแรงผลักเข้าไปทางซ้ายโอ้โหเป็นไงเร็วขึ้นเร็วเกินไปเดี๋ยวคว่ำนะครับอย่าไปแกล้งเพื่อนนะโอเคนะครับต่อมาครับวัตถุนะครับหยุดการเคลื่อนที่นะครับหยุดการเคลื่อนที่แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการเคลื่อนที่ตอนแรกหยุดการเคลื่อนที่แล้วตอนหลังเกิดการเคลื่อนที่เพราะเราไปออกแรงกระทำกับวัตถุที่อยู่นิ่งๆนั่นเองนะครับเช่นการตีลูกปิงปองลูกปิงปองอยู่บนมือหยุดนิ่งหยุดนิ่ง1 2 3โป๊ะออกแรงเกิดการเคลื่อนที่นะครับ ต่อมาวัตถุเปลี่ยนทิศทางครับเป็นการออกแรงกระทำกับวัตถุนะครับที่เคลื่อนที่อยู่และเราก็ออกแรงให้เกิดการเปลี่ยนทิศทางนะครับนี่ในรูปนี้ก็คือเลยนะฮะนักกีฬา2คนนะฮะบางคนนึกอ๋อนี่นักบอลครับคนนี้นักบอลคนนี้นักเต้นนักเต้น <laughs> ไม่ใช่กำลังจะแย่งลูกแล้วจะแย่งลูกต้องมีการแบบล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบคือเลี้ยงมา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 ปุ๊บแล้วล็อกหลบนะล็อกหลบนะครับก็มีการเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้หรือไม่ก็ล็อกหลบเลี้ยงกลับเข้าโกตัวเองก็มีเหมือนกันนะครับโอเคเป็นการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แปลว่าแรงมันทำได้เยอะมากเลยโอ้ครูแม็กเล่ามามันเยอะเกินไปสรุปหน่อยได้รูปนี้เลยครับ ลูกปิงปองนะลูกปิงปองแล้วกันนะสีส้มๆลูกปิงปองกำลังเคลื่อนที่เวลากำลังเคลื่อนที่ต้องมีเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น speed เป็นเส้นความเร็ว กำลังเคลื่อนที่ลูกปิงปองกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวานะครูแม็กวัดให้ดูนะครับลูกปิงปองเคลื่อนที่ไปทางขวาและเราก็ออกแรงไปเป่าครับไม่อยากออกแรงแล้วมือเนี่ยผลักวะเงยมือละกอดอกดีกว่ากอดอกแล้วเป่า <laughs> ออกกอดอกแล้วเป่าครับปูนี่เป่า นี่เป่า <laughs> โอ้โหเป่า น่ารักมากนะครับออกแรงเป่าปูนะครับแบบนี้เนี่ยแรงของเราเนี่ยมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่จริงไหม แรงเนี่ยมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยลูกปิงปองของเราเนี่ยต้องเคลื่อนที่เร็วขึ้นแน่ๆเลยครูแม็กครับลูกปิงปองเคลื่อนที่เร็วขึ้นว่ายังไงครับคือตอนแรกเนี่ยก็มีเส้น speed แบบ 2-3 เส้น 4-5 เส้นพอเร็วขึ้นก็วาดเส้นเยอะๆครับนี่เป็นการโอ้โห เร็วมากเร็วมากเร็วมากนะครับลูกปิงปองลูกนี้กำลังจะพุ่งไปชนหน้าเพื่อนเราครับโอ้โหอันตรายมากนะครับลูกปิงปองนี้ชนหน้านี่เจ็บแน่นอนนะเจ็บแน่นอนโอ้โหเคลื่อนที่มาเร็วมากเคลื่อนที่มาเร็วมากครับเราอยากให้ลูกปิงปองช้าลงทำไงดี ออกแรงผลักออกไปอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะโอเคไหมอ่ะออกแรงสวนทางกับการเคลื่อนที่นะครับแต่ไม่เอาเราแบบเมื่อยมือละเรากอดอก <laughs> เป่าเป่าสวนทางอ่ะเป่านะครับเป่าสวนทางกับเมื่อกี้เลยเป่าปื๊ด นะฮะเป่านี่ตกใจทำหน้าตกใจ ทำหน้าตกใจ เป่าจูเป่าสวนทางออกไปนะครับบางคนตอบเป่าแล้วเป็นไงเป่าแล้วเป็นไงลูกปิงปองเหม็นใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เป่าสวนทางแบบนี้นะครับเดี๋ยวลูกปิงปองก็ต้องเป็นไงจากที่วิ่งเร็วๆก็ต้องช้าลงช้าลงแล้วก็อาจจะหยุดก็ได้ฮู้เป่าแล้วหยุดเลยโอเคนะครับทีนี้ครูแม็กครับแต่เมื่อกี้มันมีการเปลี่ยนทิศทางด้วยนะครับครูแม็กมีการเปลี่ยนทิศทางนี่คือเป็นการเปลี่ยนทิศทางของลูกบอล โดยการใช้เท้า โดยการใช้เท้านะครับนี่ถ้ามีลูกปิงปองพุ่งมาหาครูแม็กลูกปิงปองพุ่งมาแล้วโอ้จะชนหน้าครูแม็กละ แต่ครูแม็กไม่อยากจะเป่าให้มันหยุดนะ ครูแม็กอยากจะเป่าให้มันเปลี่ยนทิศทางอ่ะนะครับครูแม็กก็โยกหลบโยกหลบก่อนโยกหลบ <laughs> โยกหลบแล้วก็เป่านี่ปากนะนี่ปากนะเป่าขึ้นไปลูกปิงปองวิ่งมาปื๊ดครูแม็กเป่าปื๊ดแบบนี้จริงไหม นะเป่าเสยเลยเป่าเสยปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะชนละจะชนละจะชนละเป่าเสยขึ้นไปนะครับปู้ลูกปิงปองเปลี่ยนทิศทางตีโค้งขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมทั้งหมดเลยนะครับพูดตามครูแม็กนะจะได้เข้าใจ1 2 3เร็วขึ้นเรียกว่า เปลี่ยนการเคลื่อนที่ นะครับช้าลงก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหรือการเปลี่ยนทิศก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากเคลื่อนที่กลายเป็นหยุดนิ่งก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่โอ้โหเยอะจังเลยครับจากหยุดนิ่งกลายเป็นเคลื่อนที่ก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่สังเกตว่าทุกครั้งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เราต้องอาศัยแรงโดยแรงนั้นอาจจะทางเดียวกับการเคลื่อนที่สวนทางการเคลื่อนที่หรือไม่ก็อาจจะอยู่คนละทิศกับการเคลื่อนที่อยู่คนละแนวกับการเคลื่อนที่ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เลยมันก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ มาดูกิจกรรมครับตรวจสอบความเข้าใจหน่อยซิบางคนแบบ เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวตอบไม่ได้เนี่ยคุณแม็กร้องไห้โชว์เลยนะครับ1ครับมาเลยครับให้บอกว่า J นะครับ J ตีลูกวอลเลย์บอลโหเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลครับให้ฝ่ายตรงข้ามใจดีมากเลยนะครับ J เป็นคนใจดีมากตีลูกวอลเลย์บอลให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะให้ฉันให้เธอเอาไปเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนึกภาพตามครูแม็ก ลูกวอลเลย์บอลอ่ะเอาครูแม็กเอาลูกโลกอันนี้เป็นวอลเลย์บอลครูแม็กเลยนะ1 2 3เฮ้ตีเป็นไงจากหยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่อ่ะมาเขียนเลยครับจากหยุดนิ่ง นะครับหยุดนิ่ง เปลี่ยนใหม่ครับกลายเป็นเกิดการอะไรเอ่ยเกิดการเคลื่อนที่ นี่คือผลจากการออกแรงนะครับต่อมานะครับแมนนะครับออกแรงตีลูกกอล์ฟที่วางอยู่บนพื้นหญ้าจะเกิดผลอย่างไรลูกกอล์ฟนะครับใครเคยเล่นกอล์ฟบ้าง เล่นกอล์ฟไหม เวลาเล่นกอล์ฟนี่ลูกกอล์ฟสีอะไรถามก่อนสีขาวใช่ถ้าสีส้มลูกปิงปองนะลูกกอล์ฟสีขาวเราจะวางลงไปบนพื้นหญ้าก่อนแล้วหวดลูกกอล์ฟด้วยไม้นะครับบางคนบอกอ๋อกีฬากอล์ฟเคยเล่นครับคือถือลูกก่อนนะแล้วก็โยนขึ้นฟ้าแล้วก็ อันนั้นเทนนิสคนละอันกันนะครับอย่ามึนนะครับโอเคเพราะกอล์ฟก็วางที่พื้นก่อนใช่ไหมหยุดนิ่งเริ่มต้นจากหยุดนิ่งพอเราหวดปุ๊บฟาดปุ๊บเป็นไง ลูกกอล์ฟก็เกิดการเคลื่อนที่ออกไปครับอุ้ยเหมือนกับวอลเลย์บอลเลยนะครับต่อมา ต้นออกแรงดึงเชือกนะครับจูงสุนัขที่กำลังวิ่งไปข้างหน้าคือสุนัขตัวนี้ไม่ได้อยู่นิ่งสุนัขตัวนี้กำลังวิ่งไปข้างหน้าครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วเราดึงเอาไว้อย่าไปร็อกกี้ร็อกกี้อย่าไปร็อกกี้นะครับสุนัขเนี่ยกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงวับปั๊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 บแล้วเราดึงแบบนี้สุนัขต้องวิ่งเร็วขึ้นหรือช้าลงครับวิ่งช้าลงนั่นเองครับแปลว่าจากที่เคลื่อนที่เร็ว จากที่กำลังเคลื่อนที่เร็วครับวิ่งใหญ่เลยครับจุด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 กลายเป็นเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองครับแบบนี้เราเรียกว่าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อยากเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ต้องออกแรงนั่นเองครับเย้ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าแรงทำให้การเคลื่อนที่ของวัตถุเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับก็ใครที่ลืมแล้วเพราะว่าวันนี้มันเยอะมากเลยนะครับก็เปิดกลับมาดูนะครับใช้หนังสือเล่มนี้ของเรานะทบทวนกันเป็นประจำครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่ 1 ของ Aksorn นะครับแล้วก็นำติดตัวมาด้วยนะครับมาพบกับครูแม็กในคาบเรียนหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education